เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์ในส่วนของที่เป็น Smart Design กันต่อนะครับผม เรามาเริ่มกันในส่วนที่เป็น Distance Guide กันเลยนะครับ จริงๆตัว Distance Guide นะครับมันถูกพัฒนาแล้วก็ใส่ลงมาตั้งแต่ตัวของ Archicad เวอร์ชัน27 แล้วนะครับผมแล้วในเวอร์ชัน28 เองเขาก็ทำการ พัฒนามันเพื่อให้มันสามารถใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมสะดวกสบายมากขึ้นเนาะเพิ่มความเร็วในการขึ้นโมเดลแล้วก็ความแม่นยำในการปรับแต่งมากขึ้นนั่นเองนะครับ คำสั่ง Distance Guide นะครับมันเป็นเครื่องมือเพื่อช่วยในการจัดการตำแหน่งและการปรับองค์ประกอบต่างๆนะครับผมในตัวซอฟต์แวร์ Archicad เนี่ยให้มันเป็นไปอย่างแม่นยำแล้วก็มีความรวดเร็วมากขึ้นนะครับผม โดยหลักการการทำงานและก็ความสามารถของเขานะครับเขาจะแสดงระยะห่างระหว่างวัตถุนะครับที่กำลังวางตำแหน่งนะครับกับจุดอื่นๆในโมเดลนะครับผมแบบเรียลไทม์เลย เราสามารถใช้ระยะนะครับที่ทางตัว Distance Guide เนี่ยแสดงผลเนาะจากวัตถุกับองค์ประกอบนั้นนะครับเพื่อตรวจสอบระยะแล้วก็ปรับแก้ตำแหน่งได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับผมแล้วก็ยังช่วยให้เราเนี่ยสามารถกำหนดแนวอ้างอิงของ Distance Guide เองได้นะครับผมหรือเราจะใช้เป็น ระยะที่ทางโปรแกรมเขาแนะนำมาให้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับผมแล้วก็การนำมาประยุกต์ใช้กับการก่อสร้างจริงของเรากันบ้างเนาะ ครับผมโดยเราสามารถเปิดคำสั่งตัวของ Distance Guide ครับโดยมาที่แถบ View นะครับผมเราจะมีคำสั่งที่ชื่อว่า Distance Guide อยู่นะครับให้เราเปิดขึ้นมาใช้งานเลย ในกรณีที่เราต้องการนำ Object หรือว่านำเฟอร์นิเจอร์นะครับมาตกแต่งนะครับผม ตัวคำสั่ง Distance Guide นะครับมันจะทำการแสดงผลโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมก็จะเป็นการแสดงผลนะครับโดยอ้างอิงจากระยะ รอบตัวของ Object นั้นๆนะครับเราสามารถทำการปรับแก้ระยะนะครับได้ตามต้องการเลยนะครับเราต้องการใช้ระยะตรงไหนนะครับผมอย่างเช่นครับผมตอนนี้มันเป็นระยะ 2.7 เนาะผมต้องการปรับเปลี่ยนนะครับเป็น 2.5 เราก็สามารถพิมพ์ตัวเลขลงไปนะครับผมแล้วก็กด enter เพื่อวาง Object ลงไปได้นั่นเองนะครับ ในกรณีที่เราวางไปแล้วครับผมเราสามารถกลับมาแก้ไขตำแหน่งของ Object ได้นะครับโดยการกลับมาคลิกเลือกที่ Object หรือว่า Furniture นั้นอีกครั้งเนาะตัวของ Distance Guide ก็จะปรากฏขึ้นให้เรานะครับผม ตัวของตำแหน่ง Distance Guide นะครับเราสามารถย้ายตำแหน่ง reference ของมันได้เนาะโดยในกรณีนี้ครับผมตัวของ Distance Guide นะครับมันถูกจับอยู่ที่ center ของผนังนะครับผม ผมต้องการให้มันวัดออกจากตัวของขอบของผนังเองก็สามารถทำการย้ายตำแหน่งของจุดอ้างอิงนี้ได้นั่นเองนะครับผม ตัวคำสั่ง Distance Guide ครับก็ยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับตัวของที่เป็นประตูแล้วก็หน้าต่างได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยมันก็จะแสดงในส่วนของที่เป็น ระยะอ้างอิงนะครับผมจาก center ให้เรานั่นเองนะครับเราสามารถมาทำการปรับระยะ reference เองได้นะครับผม และในตัวของ Archicad เวอร์ชัน28 นะครับผมเขาได้ทำการพัฒนาแล้วก็เพิ่มตัวเลือกหรือว่า option ของ Distance Guide ในหมวดของที่เป็นประตูหน้าต่างเนี่ยให้มันสามารถจับในส่วนของที่เป็นบริเวณริมของประตูหน้าต่างได้ด้วยเนาะโดยทั่วไปเราก็จะปรับระยะจาก วงกบประตูถึงตัวของขอบผนังกันซะมากกว่าเนาะครับ เรายังสามารถนำมาใช้กับในส่วนที่เป็นพวกงานสุขภัณฑ์นะครับผม หรือว่าการปรับขอบเขตของห้องนะครับโดยการยืดหดหรือว่าย้ายตำแหน่งของตัว ผนังนี้ก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ในกรณีนี้ที่ผมต้องการ ลดขนาดของห้องน้ำนะครับผมจาก 1.5 อาจจะปรับเป็นสัก 1.45 นั่นเองก็สามารถทำการใช้ Distance Guide เข้ามาช่วยในการประยุกต์ใช้ได้นั่นเองนะครับ ไม่เพียงแค่ในหมวดของที่เป็นงานสถาปัตย์เท่านั้นนะครับในหมวดของที่เป็นงานโครงสร้างเองก็สามารถนำ Distance Guide นะครับเข้าไปประยุกต์ใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นการย้ายตำแหน่งครับผมตัวฐานล่างเสาตอม่อเสาเข็มหรือว่าในส่วนที่เป็นงานคานเองก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับผม อย่างเช่นกรณีนี้ครับผมต้องการย้ายตำแหน่งของงานคานนี้ครับผมตัวของ Distance Guide เองก็จะทำหน้าที่แสดงผลเหมือนกับตัวของงานสถาปัตย์เอง ในส่วนที่เป็นงานสถาปัตย์เหมือนกันนะครับผม และในเวอร์ชัน28 เองเขาก็เพิ่มตัวเลือกในส่วนของที่เป็นการปรับระยะอ้างอิงเนาะสามารถปรับจาก center ของคานได้เช่นเดียวกันนะครับผม สรุปแล้วนะครับผมตัวคำสั่ง Distance Guide เนี่ยมันสามารถใช้คำสั่ง Distance Guide นอกกับองค์ประกอบเช่นตัวของที่เป็น ขอบของวัตถุผนังครับผมหรือว่าจุดใดจุดหนึ่งของวัตถุก็ได้นะครับแล้วเราสามารถป้อนระยะนะครับเพื่อทำการปรับเปลี่ยนตำแหน่งขององค์ประกอบนั้นๆได้ตามที่เรากรอกตัวเลขลงไปเลยนะครับ